เจอกัน EP อะไรแล้วนะ จะไม่ได้แล้ว ช่างมันแล้วกันนะครับ มันติดลิขสิทธิ์นะ มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมว่าอย่างนั้นได้ครับ อันต่อไป ว้าว เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องหาที่แอบนะครับ หาที่แอบ ที่บอกไว้เลยนะครับ มันจะไม่มีตานะครับ เห็นคนนี้ไหม มันจะไม่มีตานะครับ ที่บอกไว้ เอา มันจะไม่มีตานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีตานะครับ อันต่อไป เป็นอะไร อันต่อไปเป็นอะไรนะ โอ้ มันเด้งได้ด้วย โอ้ย เฮ้ย แบบนี้ มันไม่มีตาไหมวะ น่าจะมี เดี๋ยว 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 หาก่อน หาก่อน ไม่มี เดี๋ยวนะ ไม่มีตาเหรอ เฮ้ย ไม่มีตา ไม่มีตาครับ ไม่มีตาใช่ไหมครับ นั่นไง ว่าแล้ว ไอศกรีมภาค 5 หรือว่าภาค 3 วะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ โอเคนะครับ เราจะมีตาอีกนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีตาอีกนะครับ อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะ ซอ ซอ It is ซอ ไป เออ นี่ครับ ได้อีกอันนึงแล้วครับ คือคุณต้องหาทางออกครับ ได้ละ เย้ ถ้าลงมาตรงนี้แสดงว่าคุณรอดแล้วครับ วันฟรี เออ ไม่ใช่วันฟรี อ๋อ วันฟรีก็คือหมายถึงตายครับ แล้วก็ได้ตามด้วยนะครับ อันอาเซียวอร์ดก็แล้วแต่ครับ คุมาคุมะ คนอันต่อไปเป็น killer อะไร killer โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่ไงนะครับ ตานี้แหละ ตานี้แหละ คุณต้องหาอะไรให้มันได้นะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่แล้วครับ โอ้ น่าจะไม่มีตานะครับ เนี่ย 6 วิเนี่ย จะหมดแล้ว โอ้โห จะหมดแล้ว โอ้โห ลองไปหาดูได้นะครับ ที่ผมบอกไว้ว่า มันไม่ได้อะไรเลย คือมันไม่ได้อะไรเลย โอ้โห แบบนี้ได้ตาไปแล้วนะครับ ก็มันน่าจะไม่มีตานั่นนะครับ คุณลองหาไปดูเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ จะมีตาอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วมันตายตาเลย ได้ตาเลยจริง เมื่อกี้ผมเห็นอะไรวงกลมนะครับ เมื่อกี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย ไม่ได้ ก็คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเอาตาในแมปอะไรนะ ลิฟต์สยองสยองขวัญนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ